ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้กับเรากันด้วยนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันนะครับที่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้เราคิดมันขึ้นมาเองหรือว่ามันเป็นประเพณีกันแน่ที่ส่งจากรุ่นสู่รุ่นว่าแต่จะมีอะไรจะเคยทำหรือไม่ถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดติดตามจับตาจับตูดและไปนั่งดูกันได้เลยครับหนึ่ง ระแวงโควิดเฮ้ยแต่นี่คือหายใจไม่ทั่วท้องเลยเฮ้ยคือแบบเหมือนจะตัวรุมๆเฮ้ยคือแบบไอแคกๆกูเป็นโควิดหรือเปล่าวะทำอะไรก็คือระแวงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปตลาดคุณป้าข้างๆคือไอแคกๆโอ้ยอีป้านี้เป็นโควิดแน่ๆเลยออกห่างจากป้านี่ดีกว่าไม่น่าอยู่แล้วอันตรายเป็นไหมถ้าแกไม่เป็นอะเหมาะกับเป็นคนนึงละนะหนักด้วยใครไอนี่คือวิ่งหนีหมดอะนะสองจินตนาการว่าตรงนั้นน่าจะมีโควิดเวลาไปกดตังค์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเราจะมโนไปว่าเฮ้ยหมอกมันจะกดจริงดิบนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเนี่ยมันอาจจะมีโควิดก็ได้นะเว้ยเป็นไปได้อะไม่ต้องกดแต่ถามว่ากดไหมกดเพราะถ้าไม่กดเนี่ยก็ไม่มีกินไงหรือแบบบนราวบันไดอะไรก็ตามที่มันเป็นของสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่กดเราจะไม่ใช้เราจะไม่อะไรด้วยกันเลยเพราะเราคิดว่าตรงนั้นน่าจะมีโควิดเป็นเหมือนกันไหมสามร้องเพลงในส้วมบางคนโอ้ยใช่เลยค่ะพี่หมอกค่ะคือเชื่อว่าหลายคนน่ะอารมณ์ดีไงเวลาเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยร้องเพลงอาบน้ำไปร้องเพลงไปเต้นไปอุ้ยก็จะเสร็จได้เถอะมึงรอบไปชั่วโมงกว่าๆตอนร้องเพลงเนี่ยนะลูกคงลูกคอมาเต็มร้องได้ทุกแบบรวมไปถึงแบบดำน้ำถ่วงงาถ่วงงาร้องมั่วๆก็ยังร้องเพราะอ่ะเอาดิก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นประเพณีหรือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องสอนนะมันมาเองใช่ไหมสี่ที่ฉีดก้นอันนี้เป็นประเพณีอีกซะละมั้งบ้านใครที่แบบที่ฉีดก้นแรงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะมีหลายคนเว้ยเอาที่ฉีดก้นนี่แหละมาเล่นเป็นปืน <laughs> ฟังเสียงได้คงจะรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรหรือบางบ้านบีบเบาๆให้ที่ฉีดก้นมันส่งเสียงแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยถามจริงนี่มันคืออะไรวะมันคือสิ่งที่หลายคนไม่เคยสอนเราแต่เราสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วมันก็ส่งจากรุ่นสู่รุ่นซะด้วยแล้วมันก็จะแบบเป็นอะไรที่ฟินมากเล่นไปคลี่ไปอุ้ยสนุกเล่นเหมือนกันใช่ไหมถามจริงห้าทำตัวเองให้เป็นนักรีวิวบางทีเวลาว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนั่งอยู่คนเดียวตรงหน้าเรามีของอะไรบางอย่างวางอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะทำตัวเองให้ราวกับว่าตัวเองเป็นนักรีวิวสินค้าหรือว่าขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรวางอยู่ตรงหน้าคือขายหมดบรรยายสรรพคุณทุกอย่างหมดถามว่าใครดูเราไม่มีทำคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นแบบนี้เป็นระยะเวลาเกือบเกือบชั่วโมงนึงก็เล่นได้และเราจะหยุดก็ต่อเมื่อมีคนเดินมาเพราะเราจะรู้สึกว่ากูทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยถามว่าหยุดไหมไม่หยุดเพราะเขาไปก็เล่นต่อเป็นไหมถ้าเป็นคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นหกพูดคนเดียวบางครั้งเนี่ยเราไปทำอะไรมาก็ตามแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยชีวิตนี้หรือแบบทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยปกติแล้วเนี่ยเราก็มักจะคิดในใจแต่ก็มีหลายคนไงรวมถึงหมอกด้วยรำพึงรำพันเฮ้ยทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังเลยนะเอ้ยอย่างนี้ต้องหาอะไรกินซะแล้วบางครั้งเนี่ยเราก็พูดคนเดียวตอนอยู่คนเดียวแต่บางครั้งเราก็พูดคนเดียวตอนคนเยอะๆแล้วคนอื่นก็จะหันมาถามว่าคุยกับใครอ่ะอ๋อคุยคนเดียวแล้วเขาก็จะมองด้วยสายตาแบบแปลกๆอืมจริงดิอืมจริงคุยคนเดียวจริงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่เคยทำหมอกทำบ่อยมากท่านผู้ชมเราเคยเป็นไหมอย่างเงี้ยแต่จากการสังเกตเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็เป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเพื่อนของผมแทบทุกคนเลยเจ็ดทำเสียงให้กับจักรยานตอนเป็นเด็กเคยไหมเวลาปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยชอบทำเสียงให้มันแงนแงนแง นแงนอะไรอย่างเงี้ยทำท่าหมอบหมอบราวกับว่าตัวเองกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บางคนทำเสียงนี่คือหนักแล้วแต่บางคนนี่คือแบบไปใช้แก้วน้ำอุดตามซอกซอยของล้อจักรยานลาป่ามันจะมีเสียงเงี้ยแหมใครเคยทำสารภาพมาเลยนะว่าเคยทำมาก่อนแปดถ่ายภาพต้องชูสองนิ้วเอออันนี้ก็งงเหมือนกันเนาะตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยเรามักจะเห็นหลายๆคนจำนวนมากๆเลยแหละเวลาถ่ายรูปเนี่ยมักจะชูสองนิ้วทำท่าน่ารักน่ารักซึ่งสองนิ้วก็มีหลายแบบหลายสไตล์ซะด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่เราเชื่อว่าทำแล้วมันจะน่ารักเพิ่มขึ้นที่สำคัญก็คือว่านิ้วที่ใช้เนี่ยเรามักจะใช้แค่นิ้วชี้และนิ้วกลางมีใครไหมใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยอย่างเงี้ยไม่มีนะไม่ค่อยเห็นหรือแบบนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยอย่างเงี้ยเป็นคาราบาวเหรอครับอันนี้ก็ไม่ได้อีกเห็นไหมอะไรก็ตามที่เป็นการถ่ายรูปว่าโชว์สองนิ้วเนี่ยหลายคนเชื่อว่ามันน่ารักแล้วเราก็มักทำกันเป็นประจำซึ่งไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากไหนและทำไปแล้วมันน่ารักจริงๆหรือไม่และเราก็ยังคงทำมันต่อไปเก้า ชอบทำตัวประหลาดนอกบ้านบางครั้งอ่ะเราไปข้างนอกกับเพื่อนแล้วมันจะมีหลายๆครั้งที่เรารู้สึกแบบฮึกเหิมอยากแสดงความสามารถอยากแสดงความกล้าหาญให้เพื่อนเห็นว่าเราเจ๋งแค่ไหนหลายคนเลยใช้วิธีการแบบแต่งตัวประหลาดอย่างเช่นแบบใส่ชุดไดโนเสาร์ออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยกะว่าออกไปปุ๊บทุกคนต้องหันมองที่เราหรือบางคนเงี้ยไปลำหน้าหน้าให้เพื่อนตอนแรกก็เต้นแบบธรรมดาเต้นไปเต้นมาติดลมกระเด้งหน้ากระเด้งหลังกระเด้าลมก็มีอะไรอย่างเงี้ยมีทุกอย่างเหมือนคนเมาแต่ไม่ได้เมาแค่มันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไหมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่เป็นหมอกเป็นสิบหมอบบนรถมอเตอร์ไซค์เอออันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะหลายครั้งด้วยกันที่เราเห็นเด็กหลายคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบหมอบบนรถตัวเองหรือแบบอารมณ์ planking ตีหน้าไปกับรถแล้วก็มองไปที่สาวๆประมาณว่าเออเราเท่ไปเธอดูเซ่เราเก่งแค่ไหนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องนั่งนอนเอาหรือบางคนคือแม่งยกหน้าแบบโชว์พาวโชว์สาวอะไรเงี้ยเออน้องเป็นไงพี่เท่ไหมขี่มอเตอร์ไซค์ยกหน้าได้ด้วยสนใจก็มากับพี่เนาะคืออันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำทำไมคือเขาออกแบบมาขี่สองล้ออยู่ก็ไปขี่ล้อเดียวคือประหยัดดอกยางให้แม่อย่างนี้เหรอและสิ่งพวกนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมาตั้งแต่เรื่องในอดีตอาจจะผ่านมานานละก็ยังเกิดขึ้นอยู่ดีและเรื่องพวกนี้หลายๆอย่างเนี่ยไม่ต้องสอนไม่ต้องแนะนำเราทำกันเองโดยอัตโนมัติหรือว่าของพวกนี้มันอยู่ในสายเลือดกันแน่วะเอาเป็นว่าในเรื่องสิบเรื่องที่ว่ามาเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยเคยลองอะไรมาแล้วบ้างยังไงก็ต้องฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าคุณชอบคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ